มันจะเป็น มาไม่ออก
ลูกสาวจะหาต้นไม้ไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนนะคะวันนี้ ก็เลยพานางมาชม นี่ มากับน้องโยค่ะ บรรยากาศดีเนาะ ไปเดินไปดูข้างในกันนะ ถ่ายคลิปสักหน่อย <laughs> มาลอกกันอีกแล้วอะไรเงี้ย <laughs> สีชมพูสวยนะดูดิ ต้นไม้งามงาม ไปดูกันข้างใน มีของขายเยอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหินหินประดับ เขามีผสมดินให้ด้วยนะ มีกระถางค่ะ ราคาถูกจนถึงราคาที่แพงที่สุดเนาะ <laughs> สวยงามนะคะ ข้างในเป็นเป็นอ่าคาเฟ่คาเฟ่ต้นไม้นะคะ ค่ะใบบัวบกสวยงาม
จ้าก่อนเด้อจ้าก่อนเด้อ
Yes.
จ้าก่อนหันมาลูกก่อนมา
ออกมาเป็นอาชีพ
Okay, wait, wait first. Go inside ขั้นน่ะนี่ โอ้ จัดท่า จัดท่าให้นาง
บ๊ายบายดี
เขาอารมณ์ดีนะนั่นน่ะ ตะกี้ทำท่าง่วงนอน นะคะสวย แคคตัส ติตี้ปุยปุยเผา เจนหย่องเจนหย่องจำเจียมลูก สวยงามนะคะทุกคน เราจะหาอ่าต้นกุหลาบนะคะ เพื่อนอยากได้กุหลาบนะเขาชอบกุหลาบนะ ก็ ก็จะเจาะจงไปดูกุหลาบโดยตรงนะคะ โยไม่โย ลูกสาวก็หาดอกไม้ไปฝากเพื่อน เขาอยากได้กุหลาบไอ้ดอกไม้สีแดงคือดอกอะไรก็ได้สีแดง อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมีดอกมีเม็ดด้วย เออเขามีอ่ะมีเม็ดมีเมล็ดด้วยเนาะ Yes อ่าที่แต่งบอนไซ ไม่เห็นเลยค่ะกุหลาบ รู้สึกว่าร้านนี้จะแพงกว่าทุกร้านนะ เพราะว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของคนมีตังค์นิดนึงนะคะ นี่ต้นว่านหางจระเข้ของเรามีเยอะมาก อุ้ยเขาปลูก เอ๊ะเขาไม่ใช่เขาปลูก <laughs> เขาเปิดพัดลมให้ต้นไม้ด้วยนะ ดีมาก ไม่เห็นกุหลาบ ยังไม่เห็นกุหลาบเลย
ที่ร้านฝั่งนู้นน่าจะกุหลาบมาใหม่นะตอนนั้นที่เราไปเหลือแต่แดงกันอยู่
จริงเหรออ๋อ
เราก็ลองไปฝั่งเราที่ซื้อกุหลาบมาไหน
เนาะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้น
อาที่อาที่มันขายสิบห้าเหรียญนะที่หนูบอกพี่ว่าสุดแพง
ตรงนู้นน่ะเหรอ
เออ
ถูกกว่าเนาะ ตรงนี้มันแพงอ่ะ แล้วก็กุไอ้ต้นกุหลาบไม่เยอะอืม
ขายกุหลาบด้วยเลย
นั่นสิ มันไม่มีเลยอ่ะ
แต่ที่นี่เขาก็เปิดพัดลมให้เย็นดีนะ
ใช่เขาเปิดพัดลมให้ต้นไม้ด้วย
ซื้อจุดไหนก็เย็นแบบพอกลัวลูกค้าแบบเดิน
ใช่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 
ซื้อร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ดีอย่างนึงนะ
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ก็เขาก็ทำไว้ก่อนไงเดี๋ยวก็เอาออกมาขาย
อ๋อ ใช่ ที่นู่นเป็นโรงเรือนใช่ไหม
เออ โอ้ข้างในเป็นคาเฟ่
เนี่ยข้างในอ่ะ ใช่ลูกก็บอกอยู่จะเข้าไปดูไหม
ไม่ได้แต่งหน้าได้เสียดาย
<laughs> นางไม่ได้แต่งหน้า
เสียดายเลยนี่
เข้าไปดูก็ได้นี่ เข้าไปดูไว้ก่อน Yes go see inside
มีว่าจัดดอกมงดอกไม้ด้วยที่รักนี่ไปถ่าย
จันเจ ไปดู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 
ของขวัญไปดิ
ไปดูไปดู
ไม่ใช่หน้าตามันไม่น่าเขาบริการเลยไม่ได้แต่งมาเลยอ่ะ
ได้ไหมเอเอเอ
妈咪讲 close 了
ตุ๊บตุ๊บแล้วอ่ะ
，close。
อ่า go see on นี่ เป็นคาเฟ่นะทุกคนข้างใน เป็นคาเฟ่นะ มีของให้กินนะคะทุกคน เตรียมเตรียมนะ จะร้านสวยนะคะทุกคน แต่มืดไปหน่อย กล้องเราอาจจะมืดก็ได้ เขาบอกว่าปิดแล้ว มันใกล้ปิดแล้วไง เย็นแล้วค่ะ ที่นี่หกโมงแล้วอะ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะ อันนี้คือดอกไม้แห้ง สวยนะคะทุกคน ตุ๊กตุนตุ๊กตา โอเคนะคะทุกคน มันรู้สึกว่ามันจะมืดมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อืม แล้วก็มารีวิวร้านต้นไม้ให้ได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ